คลิปนี้พิเศษ special สัมภาษณ์เจ้าวาดวัด แห่งหนึ่งในภาคใต้นะครับ ที่ติดตามน้องหญิงมา 2 ปี เศษๆเช่นเดียวกับพี่น้องเข้าวงนะ สัมภาษณ์ว่าอย่างไรท่านพูดว่าอย่างไรทำไม เป็นถึงเจ้าวาดแล้วก็ยังมาสนใจ เรื่องน้องหญิงดูแล้วได้อะไร แล้วทำไมถึงได้ดูได้นานขนาดนี้ เดี๋ยวดูในสัมภาษณ์เลยนะครับ เอา จัดไปการตามน้องหญิงมาตั้งแต่แรกใช่ไหมครับพระอาจารย์คนใต้ฟังน้องอุ๋งอิงออกได้อย่างไรครับ
อ่า ครับ ครับดูแต่แรกเลยครับ
ฟังหมอลำออกได้ไง
ก็มันก็พอเป็นทหารมีเพื่อนเยอะ อีสานมั่งอิสลามก็มีอ่ะ
อ๋อ ครับ
ครับไปเป็นทหารอยู่ชลบุรี2
อ๋อ
ปีอ่ะ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ไปออกชายแดนอ่ะ
ครับครับอ๋อ
ถึงว่าฟังออกมั่งไม่ออกมั่งก็ฟังไป คือก็ถามเพราะ ที่ลูกชายนี่อยู่นี่มันมีพวกพม่ามอญพวกนี้มันก็พูดอีสาน
อ๋อครับ
อ๋อถึงกับไปคุยกับเขา คุยไปไปไปมาเขาก็พูดไทยได้พูดและพูดเราก็พูดอีสานได้บ้างบางคำนะ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้ว
แต่ส่วนมากจะฟังรู้เรื่องแต่ว่าแต่พูดไม่ค่อยเก่ง
อ๋อครับแล้ว ชอบลูกสาวตรงไหนชอบอุ้งอิงตรงไหนครับพระอาจารย์
ก็ชอบไปวันหนึ่งคือวันหนึ่งนิสัยคือไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะ
ครับ
ก็คือเราคิดว่าตอนนี้เด็กอายุ14-15 ปีส่วนมากจะเที่ยวห้าง และติดโซเชียลติดโทรศัพท์อ่ะ
ครับ
แต่นี่ขนาดกดน้ำยังกดไม่เป็นเลย
<laughs>
<laughs> มันอะไรมันดูเฉยๆนะดูบ้านๆเฉยๆ
ใช่ ครับ
แล้วก็เสื้อผ้าไปซื้อตามอะไรตลาดนัดตัวสามตัวร้อย
ครับครับ
ครับแล้วก็ดังก็ยังเหมือนเดิมมัน
อืม
นั่งกินให้แบบเหมือนพระเลยว่าพระเนี่ยอาจารย์ฉันเหมือนกันฉันในบาตรมีอะไรตักๆมันก็ฉันเหมือนหมาเลยไปมันกินไปมัน
ใช่
กินได้พออยู่ท้องไม่ได้กินเพื่อให้อิ่มหรือให้สำราญ
ครับ ครับครับ
อาจารย์พูดมาแบบนั้นนะ
อ่าอ่า
ว่า มีอะไรไหมว่าบางทีของหวานก็ว่ากินได้บอกฉันได้ครับไม่เป็นไรมันกระเพาะมันไม่แยกดีกว่านี่อันนี้ขนมอันนี้ของหวานกระเพาะไม่แยกอยู่ที่เราไม่แยกเองว่าอันนี้แกงจืดนี่แกงเผ็ดถูกไหมอ่ะ
อ่ะ ใช่ ใช่ใช่ใช่
กระเพาะเราไม่แยกเนี่ย
อือฮะ
แต่ตัวเราไม่แยกกันเองเหมือนกับคนนั่นแหละมันได้แยกกันเลย ว่าน้องหญิงเป็นนั้นเป็นนี้เห็นว่าคนเราก็ต้องดูนานๆนะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
2 ปีเต็มที่อาจารย์ติดตามมาก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ
อืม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 เหมือนเดิมพฤติกรรมเหมือนเดิมแล้ว
ครับ
แล้ว
คือคนเรานี่มันแบบถ้าคนเรามันไม่ดีทองเหมือนกันมันก็ต้องลอกนี่
ใช่
แต่นี่ทองแท้มันไม่ลอกกัน
มันไม่ลอกใช่ใช่
มีแต่พระเกจิ หลวงปู่ศิลามาครั้งแรกเข้าไปน้ำตาซึมมา
ใช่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 
นี่คนที่สองอีกอ่ะไปเข้าอีกอ่ะแล้ว
ใช่ ครับ
ไม่ได้เพราะไม่ให้นะ
ใช่ครับใช่ใช่
เนี่ยอาจารย์เข้าไปในปู่ศิลาทำไมแล้วท่านเพิ่งมาดัง เพราะท่านหนีเรื่อยอ่ะพอ ใครมาปั๊บท่านหนีจนว่าท่านอายุมากแล้วอ่ะ
ครับ
พอชราแล้วถึงลำบากเนี่ยก็หาวัดอยู่แล้วถึงคือว่าทำไมหลวงปู่ศิลาจึงมาเพิ่งดังก็ว่าท่านดังมานานแล้วแต่ท่านปิดตัวนะ
อ่าใช่
พระส่วนมากนะจริงๆเขาจะไม่ยอมเปิดเผยตัวนะ
ครับครับครับ ครับ
นั่นแหละหลวงพ่อมีอะไรก็คุยถามได้เลยครับ
แล้ว แล้ว พระอาจารย์ชอบอุ๋งอิงตรงที่เป็นคนบ้านๆแล้ว พระอาจารย์คิดว่าน้องอิงมีอะไร
ครับ
วิเศษบ้างไหมมีอะไรประหลาดอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นน่ะ
อ๋อ
สิ่ง
มันก็หลายเรื่องนะโยมนะ เวลาอะไรก็พระผู้ใหญ่ขนาดหลวงปู่เสืออะไรปู่อะไรอะที่ว่าพระพุทธศาสตร์รอนะ
ครับอ๋อปู่สุขครับปู่สุข
เห็นไหมแต่พระกิจิตนั้นแล้วก็
ครับ
แรกเด็กๆที่ว่าวัดปากกูที่ว่าเป็นหลวงลุงเลยว่าแล้วมาแต่งตัวเรียบร้อยไปที่วัดไม่ได้นุ่งกางเกงนุ่งอะไรนุ่งผ้าถุงเรียบร้อย
ครับครับครับอ่า
มัน ประหลาดมัน แล้วก็เหมือนกันเห็นชุดแบบชุดนั้นไปเอาทำไม
ครับ
ที่ไปร้านเราเอาชุดมานะ
ครับ
ก็ว่าอย่าเอา มันหลายเรื่องนะโยมนะคือเราวัดปฏิหารที่มีบางคนที่ ขายที่ไม่ได้ทำไมแบบมันถึงบนอุ้งอิงหรือว่า แล้วก็อีกคนเนี่ยอีเตอร์นะที่ต่างประเทศนะ
ครับครับ
วันนี้แล้วก็พ่อของอีเตอร์เรือผู้มีพระคุณอะไรนะ
ครับ
เข้าห้องไอซียูพออธิษฐานถึงอุ้งอิงก็ ออกจากห้องไอซียู
อ่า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 
นี่อาตมาก็ต้องอยู่ได้แล้วอุ้งอิง หัวหลังวันนี้ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเขายกชั้นมาเดี๋ยวเขาสังฆทานมาถวายเลย <laughs> ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
ครับครับครับ
มันครับ บัวจ้าก็โอมอุ้งอิงดชาดิติ
อ่า
ขอบารมีของหลานสาวนะ ให้ปู่หลวงได้
อ่า
มีฉันเช้าทุกวันฉันเที่ยงทุกวันพอตอนเช้าจะบิณฑบาตแต่ตอนเที่ยงเลย
ครับครับ อืมอืม
ก็มันคือว่าเราคิดแบบนี้ว่าโยมนะคือคนเราเนี่ยเหมือนกับก็คู่มันมีพ่อโจมาแล้วอ่ะ
ครับ
ครับพ่อโจก็เก่งเรื่องจูเทียน
ครับ
ก็มีเพื่อนของพ่อโจที่เขาไป จะไปสมัครอ่ะ
ครับ
ที่ว่าเขาไม่รับเลยเป็นตำรวจเห็นไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่ได้ไปตอนนั้นดูคลิปอยู่
ใช่ใช่เจนนี่จอนนี่มือปราบจอนนี่มือปราบ
นั่นแหละ ที่มี ที่ว่า รับนักร้องเยอะนะตอนนั้นแต่ว่าผู้หญิงก็ไม่ได้ไป
ใช่ใช่ใช่ ครับ
มันก็ว่าเขาไม่เหตุบังเอิญนะให้ไม่ได้ไปนะ
ครับ อ่า
มัน ก็เรียกอะไรไม่ว่าถึงเวลาก็บุพเพสันนิวาส
อ่า
เห็นมาร้องเพลงแป๊บเดียวนี่เพลงเดียวดัง
ใช่
<laughs>
<laughs>
มันแปลกไหมอ่ะ
แปลกแปลกแปลกครับ
แล้วก็คนอื่นนั้นดังแป๊บเดียว ดังเรื่อยๆเหมือนไม่ต้องมาติดตามไอ้นี่ ดูดิ ไอ้ตายอรไทยไหม
ครับ
เขาไม่ได้ขายรูปร่างเนี่ยเขาขายเสียงเพลงการแต่งตัวเขาเรียบร้อยเหมือนกูอิงก็แต่งตัวเหมือนเด็กๆมันนี่น่ารัก
ครับครับ
ไม่ได้แต่ง ไม่ได้เต้นเหมือนไอ้นู่น ลำไยเขาเต้นเขาโชว์เขารูปร่างเขา
ครับ ครับ
นั่น เห็นคือมันไอ้นั่นมันเกินไป
ครับครับ
แต่นี่คงอิงมันกันได้กับว่าเป็นเด็กเด็กบ้านๆธรรมดาแล้วก็แต่งตัวเวลาขึ้นเวทีนะ
ครับ
เหมือนองค์ลงอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้คือข้อ
มันคนละคนกันเลยกับอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเหมือนเด็กกับโบโล เที่ยวอยู่คนนั้นก็อยู่คนนี้นะ
<laughs> ครับ
และก็เห็นความกตัญญูที่หลวงปู่เสือว่า เรา คนเดียวทำไม่ได้ต้องมีนักดนตรีมีแดนเซอร์ แล้วก็มีพวกช่วยเหลือต่างๆอยู่หลังเบื้องหลังอ่ะ
ครับครับ
มีอะไรก็แบ่งปันเขาอ่ะ
อือฮึ
ไอพี่คนนั้นไอพี่คนนี้ วิ่งก็ทำตาม ก็ทำให้เป็นที่รักกับผู้ให้นะ
อือฮึ ครับ
มือให้สูงกว่าผู้รับเหมือนกันลูกบอกอะโน้ตว่าอะไร คนให้สูงกว่าคนรับถูกไหมเราให้สูงกว่าคนรับรับเบิกตีเหมือนกันนะ
ครับ
ผู้ง่ายไปปั๊บก็การให้ ฐานะบอกและการให้ทานให้อะไรไม่ว่านะ ทำให้เป็นที่รักของผู้อื่น
อืม ครับ
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ เพราะจะทำกับทำให้ วงสาวน้อยไม่รู้อ่ะอ่านนานอะไรแล้ว แล้วก็แปลกอีกอย่างนึงที่ว่าทำไมวันที่31จึง คือนานแล้วก็ได้มาลงดนตรีที่นั่นอ่ะอายุวน
ได้มาลงงานปีใหม่บ้านลูกนะส่งท้ายปีเก่า
ทำไมอ่ะ ครับ อะไรผมอยากถามโยมอ้วนดูดิว่า
โอ้ <laughs> หา
มันทำไมอ่ะ ใครไม่อยากเอามั่งอ่ะส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่โยมอ้วนอยากเอาไหมอ่ะ
อยากตีอยากตี
แต่ทำไมอ่ะเขามาคืนอ่ะ
อ่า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 
มันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะมันอัศจรรย์อยู่แล้วว่าคือขอต้องการให้ปั๊บแล้วก็ รายได้ หากใช้จ่ายแล้วก็ให้วัด
อือฮึอือฮึ
ให้โรงเรียนให้สาธารณสุขกันก็ว่าทานนั้นยิ่งใหญ่
ครับ ครับครับ อืม
ถึงเราควรจะทำเหมือนว่าในหลวงพูดกี่ครั้งแล้วว่า เราไม่สามารถให้ทุกคนเป็นคนดีได้
ครับ
แต่เราส่งเสริมคนดีให้มีอำนาจ และปกครองคนไม่ดีถูกไหมอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
นี่จำตลอดเลยไหมคือในหลวงก็ตรัสว่าใช่ เราไม่สามารถเหมือนคนในที่ก็มาคอมเมนต์นะเราไม่ห้ามก็ได้หรอก
ครับ
แต่เราพยายาม ไม่เอาของมีที่อยู่
ครับ
กลับไปเลย
จะอ่าฮะ
บล็อกไปเลย
ครับครับ
นั่นแหละเพราะอะไร ของความคิดสกปรกใจชั่วนะ
ครับครับ แล้ว ขอถามอีกข้อหนึ่งครับพระอาจารย์
ครับ
พระอาจารย์ดูน้องอิง2 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
อยากจะเลิกดูไหมแล้วเลิกดูไม่ได้เพราะอะไร
คือมันเลิกดูไม่ได้เพราะอะไรเพราะที่วัดตอนนี้อาตมาก็ติด YouTube
อ๋อครับ
ติด YouTube ก็ติด YouTube ติดอะไรเนี่ยไฟปั๊บพอดูข่าวก็เบื่อบางทีมันข่าวฟังก็เปิด YouTube ก็ไปดูอุ้งอิงอีกนะ คือมัน
<laughs>
ดูแล้วสบายใจอย่างโยม
ครับดูแล้วสบายใจ
คือมัน ดูแล้วมันชีวิตกระชุ่มกระชวยไม่ถึงว่า ดูเด็กคนนี้นะแรงบันดาลใจ16 ปีทำไมสร้างบ้านเป็น10 ล้านได้
ครับ
เด็กอื่นๆมีไหมอ่ะเหมือนโยมอ้วนว่าโยมลุงอ้วนว่าอะไรลุงอ้วนว่า1 ในพัน 1 ในล้านมีไหม ที่ 2 ปีปีกว่าๆสร้างบ้าน10
ใช่
ล้านนะ
ใช่ใช่ใช่
มีไหมอ่ะ
หายาก
หาไม่ได้
ใช่หาไม่ได้ครับหาไม่ได้
ครับ หาไม่ได้นั่นแหละ
อื ม
ถึงสอนเด็กประจำบอกนี่ตัวอย่างนี่ลูกหลานนะดูตัวอย่างนะมาวัดบอกดูตัวอย่างนี่เด็ก16 ปีตอนนี้18 ปีแล้วนะ สร้างบ้านและก็ตังก็ไม่เคยรับนะให้แม่รับมายังไงแม่เหมือนกับพระ
ครับ
รับมาถึงตั้งไม่สนใจ
ครับครับ
พอถึงให้ลูกศิษย์มาเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟฉันกันรับจองมาปั๊บ เอาโยมไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟกันนี่
ครับ
ไม่ได้เพราะอะไร ไม่ไอ้นั่นปัจจัยธรรมดาเราคิดว่าเป็นกระดาษ
ใช่ใช่
แต่เราคิดเป็นตามเราโลภเลยโยม
ใช่ใช่
คิดเป็นตามเราโลภไม่ได้แต่นี่อาตมาคิดว่าเหมือนกระดาษเราไปไหนก็โยมจัดการจ่ายให้แล้วถึงบอกไปอาจารย์ไปเนี่ยติมกัน
ครับ ครับ ครับพระอาจารย์
ถึงยังดูต่อไปอะไร
<laughs>
มีลุงอ้วนกับรายการลุงอ้วนก็กดอยู่เรื่อยเห็นไหมกดไลค์อยู่เรื่อยเลย
ครับครับ ครับครับ
เพราะชอบว่าลุงอ้วนมีเดชะที่ว่าคือเป็นคนที่ใจกว้างแล้วก็ มีเหตุผลที่เอาวิเคราะห์ออกมามีเหตุผลว่าแบบนั้นแบบนี้แบบนี้ถึงฟังดู คนเรามันต้องอาศัยเหตุผลกันไม่ใช่ว่า ฟังคนอื่นแล้วก็คอยตามเขาไป
ครับครับ
เราต้องมีว่าจริงไหมที่เขาพูด
ครับ
มาลองดูด้วยแหละ
ครับใช่
จะไม่ลุงอ้วน
ใช่ครับใช่ใช่
มันพูดแบบนี้แต่ว่าจริงไหมที่ลุงอ้วนพูดแล้วก็เรามาดูที่จริงไหมลุงอ้วนพูดเราก็ยอมรับได้ว่าใช่แล้วถูกไหมอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
ครับผม
ครับแล้วก็อ่ะสุดท้ายท้ายสุดเป็นไงแว่นตาที่ใส่อยู่ณเวลานี้ผมดูแล้วดูดีน่าดูเลย
ครับผม
<laughs> แว่นตาที่ลุงที่เอาจากลุงไปครับที่ซื้อจากลุง
ใครอ่ะ ครับนี่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
พอดีซื้อสองอันถึงหวายโยมมาจากอันหนึ่งถึงโยมก็ใจดีมากผมว่าดีครับทีหลังได้บอกต่อๆราคาถูกครับ
เออเออ
ถ้าจะสั่งได้อะไรมาบอกเดี๋ยวผมสั่งให้เอง
เออเออ ใครที่ดูโทรทัศน์หรือดูโทรศัพท์แล้วน้ำตาไหลนะครับแพ้แสง นี่เลยครับ แว่นตาที่ลุง แนะนำนะครับช่วยได้นั่นคือ แว่น ที่มีกรองแสงอย่างดีนะคุณภาพอย่างดีด้วย เห็นไหมครับอันนี้มีกรองแสงสีฟ้าอันนี้ทั่วไปมันจะไม่มีมันจะใสๆอย่างนี้ นะเนี่ย สนใจ199ค่าส่ง45สนใจ199ค่าส่ง49 199ค่าส่ง49นะครับนี่มีเครื่องกรองแสงสีฟ้ามีฟิล์มอย่างนี้อันนี้ไม่มีทั่วไปอ่ะ มันต่างกันเห็นไหม สนใจ199ค่าส่ง49